Okay. No one's following. Right. There's the Ferris wheel.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่อง game รวมไว้ที่นี่ ผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอนที่ 31 ของ The Last of Us Part 2 จะเข้าสู่ chapter ที่ 21 นะครับ ชื่อว่า ใต้เมืองบาดาล ก็ตามภาพที่เห็น ก็ เป็นเมืองซีแอตเทิลนี่จมน้ำไปแล้ว
Please go through.
ก็ไม่คิดว่าจะจมได้ขนาดนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแค่เฉพาะตอนหน้าฝนหรือเปล่า แต่ดูแล้วอันนี้มันเป็นคลื่นทะเลเลยนะ โอเค แล้วก็ตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าเอลลี่กับเจสซี่แกจะความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ทำให้ ตัวเจสซี่เนี่ยแยกไปที่ หมายถึงว่าไปตามหาทอมมี่นะ ในขณะที่เอลลี่เนี่ยเชื่อว่า ถ้าไปดักรอแอบบี้เนี่ยน่าจะเจอทอมมี่นะครับ คือความเห็นต่างกันแต่ว่าจุดหมายแบบเดียวกัน โอเค แล้วก็ในตอนนี้จะมี collectible ด้วยกันทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกของเรา เป็นปลาหมึกยักษ์ เซฟโลพา เดี๋ยวจะเปิดให้อ่านนะครับ เซฟโลฟา ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น ปลาหมึกยักษ์ที่ว่าทรงภูมิปัญญา ดูเหมือนว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากนอกโลกนะ ก็ซึ่งเหมือนตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือว่าผมเคยได้ยินมานะครับว่า ปลาหมึกเนี่ยมันเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่ลงมาพร้อมกับอุกกาบาตนะ เพราะว่า ลักษณะทางชีววิทยาของมันเนี่ย ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ แต่ว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีนะ แต่ว่าผมจำรายละเอียดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูวิวกันก่อน
There you are.
ดูเหมือนว่าอควาเรียมหรือไอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยจะ อยู่ที่ตัวชิงช้าหมุนตรงนี้นะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องตั้งเอาไว้ใกล้กับทะเล เพราะว่า จะต้องการน้ำเค็มจากทะเลนะครับมาบำบัดอะไรประมาณ อันนี้จะเป็นไฟล์อีกฉบับหนึ่ง ก็คือถ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้คงตายแล้วล่ะ ด้วยฝีมือของพวกสกาแล้วก็รหัส ก็คือ 70 12 64 ก็จะเป็นรหัสเซฟที่เรากำลังจะไปเปิดนะครับ โดยที่เราจะต้อง เข็นเจ้าตัว รถเลื่อนตัวนี้ออกมา แล้วก็ลอดใต้ไป แล้วดูเหมือนว่า
Okay.
การแก้ แค้นของเอลลี่เนี่ยน่าจะใกล้ถึงเต็มทีแล้วนะครับ
Where's this go?
ก็ถ้าเกิดว่าเราไปที่อควาเรียมนั้นน่าจะเจอแอบบี้
Yes.
รหัสเซฟนะครับ คือ 70 แล้วก็ 12 แล้วก็ 64
There.
แล้วก็จากการประมาณการของผมนะครับ คิดว่าใน chapter เนี้ยจะค่อนข้างไม่ยาวมาก ผมพยายามจะปิดมันให้ลงได้ใน chapter เดียวนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูทีหนึ่งนะว่าเวลาเอื้ออำนวยหรือเปล่า เพราะว่าผมก็จะไม่อยากจะ คือถ้าไม่จำเป็นเลย ผมจะพยายามไม่ดึงให้วิดีโอเนี่ยมันยาวเกิน 25 นาทีนะครับ คือจะพยายามตัดตอนให้ได้ แต่คือแบบบางทีเพื่อความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษ
Done.
คือตอนเนี้ยทุกชีวิตที่เราฆ่าไปนะครับ คือใน 8 คนนั้นนะ มันคือทุกๆครั้งที่เราเล่นในเอลลี่คือแบบว่า คือผมไม่รู้ว่าคนที่ดูนี่จะรู้สึกยังไงนะครับ แต่สำหรับผมนี่คือแบบ การให้อภัยมันน่าจะดีกว่าการแบบแก้แค้นแบบไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ แล้วดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เอลลี่
Kidding me?
ไปเจอกับใครสักคนนะ มันก็แบบฆ่าพวกคนเหล่านั้นนะ มันใช่คำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาจริงๆไหม นี่ก็ตอบไม่ได้นะครับ ตรงข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนกับว่าร้านเครื่องเรือนเกี่ยวกับเครื่องนอนนะ แต่ว่าจะไม่มีอะไร collectible จากถัดไปจะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นโต๊ะงานช่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันยังมีสิ่งของอะไรให้เราอัปเกรดได้หรือเปล่า น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีเลย <laughs> ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เผื่อเราจะได้ใช้อีกในอนาคต ตอนนี้เราจะขึ้นเรือกันเลย เราจุดหมายเราอ่ะคือตัวม้าหมุนที่เราเห็น แล้วก็โอ้โหนี่แบบว่าตอนนี้กลายเป็นเมืองบาดาลไปแล้วจริงๆนะครับ ซีแอตเทิล แล้วก็แปลกใจมากว่าถ้าเกิดว่าจะตามหาทอมมี่เจอในนี้นี่คือจะเจอในสภาพไหนนะ นี่จะเป็นไฟล์เป็น collectible อีกชิ้นหนึ่ง จะเป็นชิ้นที่ 6 นะครับ ดูเหมือนว่าพวก Wolf นี่จะเขียนถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกตัวติดเชื้อชนิดใหม่ ก็คือว่าหน้าตามันคล้ายโบเตอร์ แต่ว่า พอกำจัดแล้วเนี่ยมันพ่นกรดออกมาได้นะ ก็คือตัว แชมเบอร์นั่นเองนะครับที่เราสู้กัน โอเค จะหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นเรือแล้วก็ไปกันต่อ มันจะค่อนข้างปรับภาพยากนิดนึงนะครับ โอเค ทางที่เราไปก็คือจะเป็นด้านนี้
Damn it.
เป็นการปะทะกันนะ ระหว่างพวกวูฟ กับพวกเซราไฟ เราจะปล่อยเขาสู้กันไป แล้วก็เราจะขึ้นมาเก็บ collectible กันก่อน แล้วก็จะมีจุดในการ ชัยภูมิที่ได้เปรียบในการต่อสู้กับตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีที่เราจะ ใช้
Yeah, that looks right.
ปีนขึ้นไป นี่จะเป็นจุดซุ่มโจมตีที่ดีมากๆ โอเค ดูมันจะไม่ work นะครับกับธนู เราคงจะต้องเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทน เราก็จะ นี่น่าจะเป็นจุดการสู้ที่สบายที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นมานะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายตำแหน่งกันนิดหน่อยนะ เพราะว่ามัน มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ว้าไม่โดน นะ งั้นจะยืนแล้วครับ โอ้โอ้ ดูเหมือนว่าฝั่งนู้นเขาก็จะยิงสวนมาได้เหมือนกัน โอเค พอประมาณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในตัวอาคารนั้นเพื่อเก็บ collectible ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เราก็ กำจัดไปได้ให้มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็จะมี collectible แต่ก่อนอื่นจะเก็บ ข้าวของนิดนึงนะครับ แล้วไฟล์ตัวนี้มันจังหวะสู้อยู่นะ โน้ตมันจะไม่ขึ้น เป็นจดหมายที่ต่อเนื่องจากในตอนที่แล้วนะ ที่ว่า ในโรงจอดรถเนี่ยครับ จะถึงมิชานะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเนี้ยเขาจะไป เสริมทัพกับมิชา ก็คือไปช่วยซุ่มที่จุดตรงเนี้ยแหละ จุดซุ่มดูเนี่ย แต่ว่าดูเหมือน ว่าจะ ลำบาก แล้วก็บอกว่าพวกสกานี่ย่องเบาเก่งมากๆเนี่ย ในการแบบ ยุทธวิธีในป่าอะไรประมาณ แต่ตัวมิชาเองอ่ะ เราก็ตอบไม่ได้นะครับ ว่าเขามาถึงหรือเปล่า เผลอๆบางทีเขาอาจจะเป็นศพ อยู่ที่ อันนี้แล้วก็ได้ นะ ในโรงจอดรถตัวนั้น เจ้านี่มันคิดว่าเราเป็นวูฟนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ในน้ำมันเลย นี่ไม่ได้เนี่ย ดูเหมือนว่าเสียงของการต่อสู้จะหมดพอดี เราอาจจะเคลียร์ไปหมดแล้วก็ได้ ในนี้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะเก็บทรัพยากรกันเร็วๆ แล้วก็ไปกันต่อครับ โอ้โห ได้ sniper มาเยอะขนาดนี้ โอเค ไฟล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น collectible เดียวที่อยู่ตรงนี้ เป็นถึงจูอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีบทสรุปของจดหมายฉบับถึงจูนี้นะครับ ในตอน ก็หวังว่าจะให้อภัย แล้วก็ตอนนี้เราเปียกแล้วก็หนาวมาก แล้วก็เหมือนกับว่าพวกเซราไฟอ่ะเจอพวกนี้แล้วนะที่เดินทาง แล้วก็แบบว่าจะรับ ไปที่เกาะ เรียกว่าอะไรนะ เกาะสวรรค์ของพวกสกานะครับ แล้วทีเนี้ย เหมือนประมาณว่าการจะเข้าไปได้เนี่ยก็คือเหมือนว่าเจ้าคนผู้หญิงคนนี้เขาต้องเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ชื่อว่าเขาเลยเปลี่ยนชื่อเป็นแอมเมด นะ แล้วก็เหมือนกับว่าแอมเมดเนี่ยคือความหมายหมายถึงว่า อะไรนะ
You again.
ความจริงนะครับประมาณ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงน่าจะเป็น คนที่ เป็นอะไรนะ หัวหน้าลัทธินะครับ แล้วด้านหลังจะมีอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะโดดข้ามไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแล่นเรือผ่านทางนี้นะ เพราะเฟืองพวกนี้ก็สำคัญมาก หมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลองเช็ค ที่ด้านหลังนี้สุดท้าย โอเค หมด เราสามารถกลับไปที่เรือได้แล้ว ไอ้ตรงด้านล่างนี้จะเป็นวนกลับทางเดิมนะครับ เหมือนกัน แต่เรือเสียงเรืออยู่ตรงนี้นะ เราจะโดดลงไปเลย แล้วก็เหมือนกับว่าในไฟล์เมื่อตะกี้นะ คือเซราไฟที่ กำลังจะรับพวกเขาอ่ะ เข้าไปยังเกาะสวรรค์ของเหมือนกับว่าเป็นอาณานิคมของพวกสกาเนี่ย แต่ว่าโดนพวกวูฟอะดักซุ่มนะ แล้วผู้หญิงคนที่ดูแลก็โดนยิงระเบิดหัวกระจุยนะ ทำให้พวกเขาต้องหนีเตลิดกันต่อ โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็น คาเฟ่นะครับ อาร์เคด นี่คือจุดหมายของเรา ซึ่งทางไปเนี่ยเราจะต้องเปิดประตูตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องแก้ puzzle กันก่อน แล้วก็ตรงนี้จะมี collectible อยู่ นะ เป็น ใบปลิวนะของร้านนี้ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาก นะก็คือเหมือนถ้าแต่ง costume มาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มารับบัตรฟรีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะโดดเข้าไปหลังเคาน์เตอร์นิดนึงเพื่อว่า เก็บ ข้าวของอะไรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไม่มี โอเค เป็นเม็ดยา10ชิ้นนะครับ แล้วก็ หมดแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปที่ชั้น2กัน ฝรั่งเขาก็จะมีอะไรแบบนี้นะ คือเหมือนว่าเป็นร้าน เรโทรอาร์เคดที่แบบว่าเอาใจ เพราะว่า คือตลาดเกมของเขาเฟื่องฟูมาตั้งแต่ช่วงยุคต้น 80 อะไรพวกนี้นะ ไอ้เครื่องเล่นที่เห็นเนี่ย ส่วนใหญ่มันมีมาตั้งแต่ยุค 80 แล้วทั้งนั้นนะครับ โอ้โห ในระหว่างที่เราสำรวจนี่ก็เจอศพ นะ
God damn.
โอ้โห ฉีกเลย พระเจ้า ตรงนี้จะมีโต๊ะงานช่างอยู่นะครับ แล้วก็ ดูว่าเราจะอัพอะไรได้ไหม คือตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน โอเค ตรงนี้จะมีศพอีกนะครับ
Oh, shit.
ดูเหมือนว่าจะมีกระสุนลูกซองเพิ่ม แสดงว่าเดี๋ยวเราจะได้สู้กันต่อเร็วๆนี้ ดูเหมือนว่าจะต้องเข้ารูตรงนั้น
Come on.
บันเทิงเนี่ยครับ เจอสาเหตุแล้ว โอ้ my god ก็ว่าแล้วนะว่าทำไมถึง โอ้ย อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ลบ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  โอ้ shit no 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 ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอ้ย พระเจ้า โอเค มันตายแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยวขอตั้งสติก่อนแป๊บนึงครับ
Back to that damn Ferris wheel.
โอเค ก็เป็น bloater นะ แล้วก็เป็นสาเหตุว่าทำไม คน ที่อยู่ในพวกสกาถึงมีศพอยู่ในนี้ได้นะครับ โอเค คือถึงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่า ระหว่างเจอ bloater กับเจอ อะไรนะ เจอ Shambler อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ดูเหมือนว่า Shambler จะฆ่าง่ายกว่าตัว bloater ด้วยซ้ำ โอเค ทุกอย่างหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ มี collectible ชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นที่ 11 ครับ คาซักไบรท์ เป็นเด็กกำพร้าจากสงครามกลางเมือง เติบโตมาในฐานะวิศวกรสื่อสาร การส่งสัญญาณควอนตัม ดูเหมือนว่าเขาจะติดต่อกับพลังปริศนาเพื่อแก้แค้นให้กับ ครอบครัวที่สูญเสียไปในสงครามกลางเมือง เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราจะแวะ เข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น collectible ชิ้นสุดท้ายของตอนนี้นะ เป็นบทสรุปจดหมายถึงจู เป็นรอบที่ไหลเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นบทสรุปแล้ว บอกว่า คือเหมือนกับว่า ไอตัว พวกสกาเนี่ยมาหลบที่ร้านอาเขตนี้เพื่อจะมาเก็บเสบียง แต่ก็ดันพวกไอ้เจ้าปีศาจยักษ์เนี่ยจับเขาฉีกหัวกระจายเลยนะครับ แล้วก็เหลือตัวผู้หญิงคนนี้คนเดียวที่รอดนะ แล้วก็พยายามจะเอาตัวรอดไปให้ถึงเกาะนั้นให้ได้นะครับ แล้วก็ บอกว่าแซคคารีนหรือว่าฮีโร่ของเขาเนี่ยที่ของหล่อนนะว่าที่คอยช่วยมาตลอดตายซะแล้วนะ แล้วคือเหมือนว่าตัวผู้หญิงคนนี้คือต้องขอโทษด้วยที่ว่าขี้ขลาด เพราะว่าคือเธอไม่อยากตายนะ แล้วก็แบบ คือต้องการมีชีวิตรอดให้ถึงที่สุดนะ แล้วก็คือขอโทษเพื่อนขอโทษทุกอย่างนะ แล้วก็คือเราคงอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงเนี่ย โอเค นี่เดี๋ยวเราจะสำรวจ หลังเคาน์เตอร์นี้กันไวๆแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เราจะไปกันต่อนะครับ โอ้โห เม็ดยา 12 เลย โอเค เราจะคราฟ โอ้โห คราฟอะไรไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปกันเลย
Finally. There.
และนี่ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายสำหรับ chapter นี้นะครับ 21 แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันอีกทีใน chapter หน้า แต่ว่าตรงเนี้ย มันจะมี cutscene แล้วก็การเดินทางสุดจะ ทุลักทุเลนะครับ ให้เพื่อนๆชมยังไงเดี๋ยวเราจะมาชมไปพร้อมกัน แล้วก็กลับมาต่อกันอีกทีในตอนหน้า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้วิดีโอวิ่งไป แล้วก็ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกทีในตอนหน้าเร็วๆเลยนะ
Okay.
ก็ยังไงวันนี้แอดมินแชมป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Almost there. Fuck it. I can make it. Let's do this.
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่